Get yourself fast away, you get
สวัสดีค่ะ 10 โมงที่ผ่านมา ใครปูเสื่อรอ YG ปล่อยทีเซอร์ Venom ของ BLACKPINK บ้างคะ สรุปแล้วเช้านี้ไม่มาค่ะ เก็บเสื่อ Move ไปรอ 4 ทุ่มคืนนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่มาอีกสงสัยว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะคะทุกคน ก็ให้ทีมงานได้พักวันหนึ่งนะคะ และสิ่งที่ทุกคนรอคอยที่สุดเลยเนี่ยคือ MV Teaser ค่ะ ที่เป็นทีเซอร์ที่จะมีอยู่ใน MV จริงๆนะคะ เหลืออีก 5 วันแล้วก็ดูซิว่า YG เนี่ยจะเล่นตัวไปถึงวันไหนนะคะ ไม่แน่ว่าจันนี้อาจจะมาเซอร์ไพรส์ใหญ่ก็ได้ค่ะ แต่เช้านี้นะคะก็ยังมีเรื่องราวดีๆอยู่บ้างค่ะ เพราะว่า BLACKPINK เนี่ยได้อันดับเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ก็คือ Brand Ranking นั่นเอง คะแนนพุ่งนำโด่งมากเลยค่ะ โดย keyword ที่ชาวเน็ตค้นหากันเยอะมากๆเลยเนี่ยก็คือ World Tour YouTube Teaser Make a Comeback Release คำที่เกี่ยวข้องกับการ comeback ทั้งนั้นเลยค่ะ ยินดีกับสาวๆด้วยค่ะ และอีกข่าวหนึ่งนะคะ PUBG Mobile ตามที่ได้ตั้ง goal ไว้ใช่ไหมล่ะคะว่า ถ้ามีคนเข้าดูคอนเสิร์ต BLACKPINK The Virtual เนี่ย ครบ 12 ล้าน5แสนคน PUBG จะโปรโมทบน Times Square กลางเมืองนิวยอร์กค่ะ แล้ววันนี้ PUBG ก็ทำตามสัญญาแล้วนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ นอกจากทำผลงาน MV ออกมาได้ดีแล้วเนี่ย ยังโปรโมทได้ดีด้วยค่ะ น่าประทับใจมากเลย เก็บตกเรื่องเมื่อคืนนะคะ ก็มีคนพูดถึงแขนยาวๆของลิซ่าเยอะมาก เป็นในเชิงแซวแบบน่ารักน่ารักนะคะ และแฟนคลับสายตัดต่อเนี่ยจะพลาดไปได้ยังไงล่ะคะ งานนี้มีมใหม่ต้องมาแล้ว บรรยากาศที่ชอบแกล้งศิลปินเนี่ย เป็นอะไรที่น่ารักคลายเครียดมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ